สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับกล้องตัวนี้นะครับ ก็เป็นกล้องดิจิตอลยุคเก่าเก่าแบบเก่าถือว่ามากอยู่นะครับ Fujifilm นะครับ finepix ห้าร้อย นะครับ ก็ไปดู body โดยรวมกันเลยนะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ก็เป็นกล้องที่เก่าแล้วก็ตามกาลเวลาแล้วแต่ว่า สภาพก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับเพื่อนๆ การใช้งานก็เต็มระบบนะครับมีสายคล้องข้อมือให้นะครับแล้วก็มี กระเป๋ากล้องให้นะครับพร้อมกับ memory card นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็แถมให้ไปด้วยครับวิธีการใส่ก็ หันสีทองให้ตรงกับสีทองครับเพื่อนๆก็ใส่ลงไปครับ กดลงไปให้เข้าล็อกนี้นะครับแล้วก็เวลาปิดก็ ดันตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดันขึ้นมานะครับกดไว้ด้วยนะครับ ก็ ไปดูนะครับการเปิดฝาถ่านนะครับก็ดันนี้นะครับ นะครับออกมานะครับ ฝาถ่านขาตรงนี้จะหักนะครับแต่ว่าข้างนี้จะไม่หักนะเพื่อนๆก็ยังล็อกได้ปกติอยู่นะครับเวลาเปิดก็ระวังกันด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็ล็อกได้แน่นสนิทแน่นอนนะเพราะว่ายังมีตัวนี้ที่เป็นขาที่ล็อกไว้นะครับนะครับแน่นสนิทแน่นอนนะเดี๋ยวผมจะลอง ใส่ถ่านนะครับแล้วก็เทสให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ่านที่ใช้นะครับก็จะเป็นถ่านชนิดนี้เลยนะครับอัลคาไลน์นะเพื่อนๆนะครับหาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับแนะนำให้ซื้อถ่านที่ไฟแรงๆแล้วก็เป็นถ่านใหม่นะครับ ก็ใส่เข้าไปตามเครื่องหมายเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ปิดฝา แบตเตอรี่เข้านะครับ นะครับ นะครับถ้ามันไม่ลงล็อกก็กดให้มันลงดีๆนะครับนะครับล็อกแน่นสนิทแน่นอนนะครับสนิทนะครับ ที่การเปิดกล้องนะครับแล้วก็มาเปิดหน้าเลนก่อนนะครับหน้าเลนก็กดตรงนี้นะครับ หน้าเลนก็จะเด้งลงมาอย่างนี้ครับถ้าเราจะปิดหน้าเลนแล้วก็ดันกลับขึ้นไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับกดลงนะครับ ปิดหน้าเลนก็ดันกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเปิดไว้นะครับนะครับ วิธีการเปิดกล้องก็คือตรงนี้นะครับ power นะครับดันเข้าไปครับ จะได้ยินเสียงนะครับ ติดๆนะครับแล้วก็ดันกลับมานะครับ ก็ ทำงานช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นกล้องยุคเก่าแล้วนะครับการทำงานก็จะช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เข้าไปที่โหมดถ่ายรูปนะครับก็รอเขาหน่อยนิดนึงนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบไฟกระพริบว่ายังไม่พร้อมนะครับถ้าพร้อม เดี๋ยวหน้าจอเขาจะขึ้นมาครับรอหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นะครับนะขึ้นมาแล้วครับจอนะครับเพื่อนๆถ้าไฟเขียวๆขึ้นนี้ก็พร้อมถ่ายครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะลอง ถ่ายให้ดูนะครับ ลองแฟลชลองอะไรให้ดูด้วยนะครับ นะครับแฟลชก็ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงให้เพื่อนดูอีกทีนึงนะครับถ้าเป็นสีแดงนี้อย่าพึ่งนะครับ รอเขาชาร์จแฟลช ก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับเพราะว่าเป็นกล้อง ยุคเก่าแล้วนะครับก็ ต้องรอหน่อยนะครับถ้าขึ้นเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ อันนี้ขึ้นว่า การ์ดเต็มนะครับเพื่อนๆการ์ดเต็มนะครับก็คือ รูปที่เราถ่ายนั้นเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไป ลบรูปภาพออกด้วยนะครับแล้วก็หมุนหมุนมาตรงที่รูปถังขยะนะครับ นะครับนี่ก็เป็นรูปที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปลบดูนะครับ อันนี้ก็ รูปภาพก็สามารถลบได้เลยนะเพื่อนๆก็กดลบเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้โทรศัพท์แปลควบคู่ไปด้วยได้นะครับ ก็จะ ทำงานได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นนะเพื่อนๆถ้าใช้โทรศัพท์ดูควบควบคู่ไปนะครับ นะครับ ส่วนวิธีการ ดูภาพเราก็จะมาที่โหมดนี้นะครับ ผมก็ได้ ถ่ายรูปภาพไว้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับก็มีรูปภาพจากกล้องตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวจะแนบ ลงให้ดูด้วยนะครับ ถ้าเราจะกลับมาโหมดถ่ายนะครับแล้วก็กลับมาที่โหมดนี้นะครับ นะครับก็จะเป็นโหมดถ่ายรูปนะครับ ก็รอเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลบรูปออกให้นะครับ อันนี้มันขึ้นว่ารูปเต็มนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นโหมด ถ่ายรูปเหมือนกันนะเป็นโหมดแบบตั้งค่าอะไรได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีโหมดตั้งเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นตั้งค่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูที่ตั้งค่าก็จะเป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นนะเพื่อนๆสามารถเลือกตั้งค่าต่างๆได้นะครับ นะครับลอง ใช้โทรศัพท์แปลควบคู่ไปด้วยได้เลยนะครับ การทำงานของกล้องก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกถ่ายมาโครนะครับ กล้องก็จะ มาที่โหมดแบบถ่ายวัตถุใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับ อันนี้ก็ เตือนว่าการ์ดเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลบข้อมูลออกให้นะครับ ก็การทำงานก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับว่า ถ้าจะดูรูปภาพเดี๋ยวผมแนบไปไว้ให้นะครับ ส่วนการปิดก็กดที่เดิมนะครับ เลื่อนที่เดิมนะครับนะครับ กล้องก็จะปิดนะครับ แล้วเราก็ปิดหน้าเลนส์นะครับ ก็ถ้าจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูใน Instagram ได้นะครับ หรือว่าใน Facebook นะครับ กลุ่มคนรักกล้องดิจิตอลนะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนถ้าอยากทราบข้อมูลกล้องตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็ เข้าไปดูได้ใน YouTube นะครับ หรือว่าใน กลุ่ม หรือว่าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปเหมือนกันนะครับ Serial Number ของกล้องตัวนี้นะครับ ก็คือ สามสี่สี่สอง นะครับเพื่อนๆ ก็การรีวิวกล้องตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ